สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับพี่น้อง เช้ารุ่งอรุณวันใหม่วันนี้วันเสาร์นะครับเดี๋ยวเรามา ใส่บาตรด้วยกันนะครับพระท่านกำลังเดินมาแล้วนะครับ ดูท้องฟ้าอากาศ หลังจากที่เมื่อคืนฝนฟ้าโปรยปลายตกมาตั้งแต่หัวค่ำเย็น จนถึงประมาณ5 ทุ่มไฟดับทั้งกกอกพอดีนะฮะ ดับจนถึงประมาณ 1:30 ไฟถึงมานะฮะ ไฟมาประมาณ 1:30 นะฮะ เนื่องจากว่าอาจจะฝนตกหนักนะฮะทาง เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าก็เลยมาทำการกู้ สายไฟลำบากนะครับ ดึกๆนะถึงมาทำสำเร็จนะครับต้องรอให้ฝนซาแล้วก็ พายุ ต่างๆ จางคลายหายไปนะฮะถึง มาทำการซ่อมแซมแก้ไขให้ นะ วันนี้พระท่านมา 4 รูปนะฮะปกติมา5 รูป6 รูป <laughs> ไม่แน่นอนครับ วัดภูผาเอกไม่มานะวันนี้ครับ